เดินทางกลับบ้านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งก็เงียบเชียบเหมือนเดิม หลังโดนตาก่อนโดนตาก็เงียบ ก็ สู้กันต่อไปชีวิตต้องสู้ต้องดิ้นรนกันต่อไป นะ หนี้สินยังมีก็ต้องสู้กันต่อไป เนาะ เดินทางกลับบ้านครับ บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศนะฮะ ปลายฝนต้นหนาวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วล่ะนะฮะเพราะว่า รู้สึกว่าเราได้กลิ่น ต้นพญาสัตบรรณครับ ซึ่ง ก็หมายความว่ากำลังเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วล่ะนะครับ ต้นพญาสัตบรรณคืออะไร เรียกตามภาษาไทยก็คือ ชื่อเต็มเขาก็คือต้นพญา สัตบรรณ ถ้าบ้านเราก็ที่รู้จักกันดีฮะ ใบมันคล้ายๆตีนเป็ด เขาก็เลยเรียกว่าต้นตีนเป็ด ปลูกไว้เป็นร่มเงา ก็ ตอนกลางวันก็มีร่มเงาดี พอตกกลางคืนก็ ใต้ต้นเนี่ยไปนั่งไม่ได้เลย มันจะคายยางออกมา สังเกตไหมเวลาเราเอาโต๊ะหินอ่อนไปวางใต้ต้น ตีนเป็ดเนี่ยมันจะมียางเหนียวๆเกาะ ติด เต็ม โต๊ะเลย นั่นแหละครับมันคายยางกลางคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงไม่อยากให้ไปยืน หรือไปนอนอยู่ใต้ต้นตีนเป็ดในช่วงของกลางคืน เพราะว่า ยางมันเป็นพิษ นะฮะ นั่นคือต้นพญาสัตบรรณนะครับหรือต้นตีนเป็ด ดอก ให้กลิ่นที่ฉุน ถ้าคนที่มีอาการแพ้ อาจถึงขั้นต้องอาเจียนเลยทีเดียว บางคนก็ภูมิดีหน่อยก็ได้กลิ่นก็ เวียนหัวปวดหัว อย่างผมเองก็ได้กลิ่นแล้วปวดหัวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นตีนเป็ดในทุกปีเนี่ย ก็จะส่งกลิ่น ก็คือดอกนั่นแหละฮะ อย่างเงี้ยเรา ถ้ามีต้นใดต้นหนึ่งเนี่ยอยู่หน้าปากทางเนี่ยแน่นอนครับก็ได้กลิ่นกันทั้งซอย คือที่พักเนี่ยผมเมื่อก่อนก็มีต้นพญาสัตบรรณนี่แหละ อยู่หน้าปากทางเลย อยู่หน้าซอยฮะประมาณ1 กิโลเมตร ลมมันก็ตีไปยังที่บ้าน ก็ได้กลิ่น นะฮะ คุณลุงที่แกอยู่บ้าน หน้าปากทางแกก็เลย ตัดทิ้งเลยนะฮะ ก็คือลุงน้อยอะ เนี่ยครับ รถมาก็ได้กลิ่น ได้กลิ่นต้นตีนเป็ด หรือพญาสัตบรรณ ไม่รู้ต้นที่ไหนฮะ ต้นนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ คือตอนนี้มันเริ่มออกดอกแล้วคุณผู้ชมครับ พอออกดอกปั๊บมันเริ่มส่งกลิ่นแล้วนะฮะ บางคนก็บอกว่าหอมนะ แต่ถ้าเป็นผมมันไม่หอมอ่ะ มันเหม็นน่ะ นะฮะ นี่ก็แม่ค้าในตลาดนะฮะ ไม่รู้ว่าต้นไหนนะ น่าจะมีต้นข้างทางแหละ ต้นสองต้นหรือเปล่า กลิ่นค่อนข้างแรงนะฮะ ในปากซอยเนี่ย แค่ต้นเดียวนะครับ ส่งกลิ่นไปทั้งซอยเลยทีเดียว ลุงน้อยแกก็เลยตัดทิ้งไปนะครับ ตัดทิ้งแล้วก็ทำลายไป เมื่อก่อนมันจะมีต้นอยู่ปากทางนะฮะ ต้นหนึ่ง ก็เห็นด้วยว่าควรตัดทิ้งไปนะฮะ เพราะว่าส่งกลิ่นที่เหม็นนะฮะ ไม่ได้ชวนน่าดมนะฮะ ชวนเหม็นเลยทีเดียวนะฮะ นี่ก็เป็นเส้นทางที่ผมใช้ในการกลับที่พักทุกวันนะฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็เงียบๆนะครับ อันนี้คือเลาะริมคลองฮะคุณผู้ชม ข้างทางนี้เป็นริมคลองนะ นี่ริมคลองฮะ นี่ก็เลาะไปที่พักนะครับ ก็จะมืดๆหน่อย ก็มีไฟนะฮะ มีไฟสว่างอยู่เนาะนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่เราไปทำงานทุกวันนะครับ ก็ปลายฝนต้นหนาว เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วล่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วย เก็บเอาบรรยากาศตอนกลับบ้านมาฝากคุณผู้ชม ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ รักทุกท่านนะฮะ เป็นห่วงทุกท่านนั่นแหละนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย จนกว่าจะมีคลิปใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อนะฮะ รักษาสุขภาพกันนะครับ สวัสดีครับ